สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียา นะวันนี้เป็นวันหยุดมาเรามาพบกันนะครับนะ ผมเชื่อว่าวันนี้พวกเราคงจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันทุกคนนะตื่นเช้ามาเพราะว่านอนยิ้มตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> พวกเราในฐานะที่เป็น นะ FC ของน้องต้นข้าวอะเนาะนะผมเชื่อเลยนะครับ เมื่อคืนนี่โอ้โหเรามีความสุขมาก นะกับชื่อเสียงกับเขาเรียกว่าอะไรอะความนิยมเนาะ นะพื้นที่ของน้องต้นข้าวกระแสของน้องต้นข้าวเนี่ยขยายออกเดี๋ยวนี้โอ้โหผมเชื่อเลย ไม่มีพื้นที่ว่างแน่นอน <laughs> เห็นบรรยากาศเมื่อคืนไหมครับ ไล่ตั้งแต่การเตรียมการนะการที่เตรียมการ นะของช่องเฮียหมูสตาร์วาไรตี้นะที่ ตั้งใจที่จะถ่ายทอดนะนำบรรยากาศให้พวกเราได้ชมนะที่อยู่ไกลเนี่ยอย่างผมเป็นต้นเนี่ย นะก็เรานะวาสนายังไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่เนาะอยู่ไกล นะเป็นงานวิ่งควายที่จังหวัดชลบุรี โอ้โหพอ ช่องสตาร์วาไรตี้ช่องเฮียหมูแพนกล้องให้เห็นนะบรรยากาศ เห็นคนที่รอน้องต้นข้าวแล้วก็แพนไปที่ หน้าเวที เขาให้เกียรติน้องมากเลยให้เกียรติน้องต้นข้าวมากจริงๆโอ้ทำฉากนะทำจอมอนิเตอร์ทำจอให้เห็นเนี่ยนะครับ โอ้โหต้นข้าวออกแบบสวยด้วยนะเข้ากับบรรยากาศเป็นยุคใหม่เลยเป็นยุคของไอทีเลย <laughs> โอ้ โดมใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลนะประชาชนที่เริ่มทยอยเข้ามาแม้แต่ว่าเขารอน้องต้นข้าว เราเห็นเนี่ยเราจะไม่ดีใจได้ยังไงใช่ไหม <laughs> มันเป็นวิวัฒนาการที่น้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กระแสของน้องเนี่ยไปเรื่อยๆนะทั้งที่น้องไม่มีฝ่ายประชาสัมพันธ์ นะไม่มีบริษัท นะไม่มี องค์กร นะที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาแต่รู้ไหมว่าน้องต้นข้าวมีอะไรครับ มีองค์กรและมีหน่วยงานประชาสัมพันธ์โดยธรรมชาตินี่สินะมันยิ่งใหญ่มาก มันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับสำหรับศิลปินที่หายากนะครับที่จะมีองค์กรประชาสัมพันธ์องค์กรฝ่ายสนับสนุนฝ่าย นะที่ช่วยดูแล <laughs> จัดการ ข้อสังเกตนำข้อบกพร่องนะครับ นำข้อส่วนไหนที่จะเติมจะเต็มส่วนไหนที่จะตัดเนี่ยนะโดยธรรมชาติเลย นะไม่ต้องลงทุน <laughs> เพราะว่าทุกคนเข้ามาด้วยความสมัครใจทุกคนก็มานะครับโอ้โหมาช่วยกัน นะมาช่วยกันเหลามาช่วยกันนะปัดกันเป่ากันเหลากันแต้มกันแต้ม นะเพื่อให้นะดาวฤกษ์ดวงน้อยของเราในวงการลูกทุ่งอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับเป็นที่ประทับตาประทับใจ นะของ FC รุ่นใหม่ๆที่หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ นะนอกจากเรารู้อยู่แล้วว่าน้องต้นข้าวมีกระแสเนี่ยอยู่ต่างประเทศนี่มากมายแรงมากครับ ถ้าเราไปติดตามข่าวนะข้อมูลต่างๆที่อยู่ต่างประเทศซึ่งเป็นคนบ้านเราคนทางพี่น้องสปป.ลาว นะไปอยู่ในประเทศไหนนี่น้องจะมีโอ้โหเป็นกระแสครับเป็นกระแสจริง นะผมเพิ่งเคยเห็นครับกระแสที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ นะไม่ต้องผ่านการลงทุนลงแรงในการโปรโมท ไม่ต้องโปรโมทเลยมันเป็นการโปรโมทโดยธรรมชาติ โปรโมทจากความรักนะและก็ความสามารถของน้องเอง ความรักของ FC แล้วก็ความสามารถที่มันดึงดูดทำชวนให้ คนเข้ามานะ เข้ามาที่โอ้เอาความสุขอยากได้ความสุขมาหาน้องแล้วก็ได้ความสุขเสร็จแล้วก็เอาความสุขเนี่ยไปขยายต่อ นะในเวทีไม่ต้องบรรยายแล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าน้องต้นข้าวเขาเป็นมืออาชีพแล้ว <laughs> เป็นมืออาชีพแล้ว นะที่มันสำคัญที่สุดก็คืออะไร ก็เพียงว่าเป็นข้อมูลที่ฝ่าย นะทีมจัดการนะทีมเบื้องหลังทีมสตาฟนะครับโดยเฉพาะคุณครูนิวกับคุณย่านะ แล้วก็ฝ่ายที่เป็นแอดมินเจี๊ยบนะครับที่เป็น ช่องของน้องเองนะที่เป็นแอดมินช่องน้องเองนะ ส่วนเนี้ยก็จะถ้าหากว่าไปเติมเต็มส่วนที่เก็บข้อมูลใน เวทีแสดงในทุกแห่งมา แล้วก็มาสวอตนะครับมาพูดคุยนะมาเตรียมการกับน้องให้เยอะที่สุดให้ละเอียดที่สุดและที่นี่แหละครับมันจะ perfect นะรับรองครับน้องจะสร้างบรรยากาศทำให้ FC ที่ไปในงานนั้นนะประทับใจแน่นอนเลย นะเพราะว่าน้องเป็นคนฉลาด นะน้องเป็นแก้วน้ำที่มันพร้อมที่จะรับ นะสิ่งดีๆเข้ามาอะไรที่มันไม่ดีน้องจะไม่รับเลย <laughs> นี่อย่างนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่มันเป็นความสุขที่พวกเราหายากมาก นะพูดแล้ว มันพูดบอกว่าโอ้ไม่รู้จะบรรยายยังไง นะยิ่งไปคุยกันนะครับกับคนที่มี ที่ติดตามน้องต้นข้าวเดี๋ยวพูดไปยิ้มไปคนพูดก็ยิ้มคนฟังก็ยิ้ม อยู่ในวงนี่ยิ้ม นะไม่มีใครสักคนเลยที่จะโอ้โหพอพูดถึงน้องต้นข้าวแล้วหน้าบูดหน้าบึ้งเนี่ยไม่มีเลย ไม่มีเลยจริงๆนะก็โชคดีครับโชคดีของพวกเรานะครับที่นะยังน้องต้นข้าวเกิดตันนะนำความสุขมาให้เรา ในท่ามกลางความที่ นะคนรักมันก็ธรรมดานะครับก็มีคนเกลียดคนอิจฉาเป็นเรื่องธรรมดา นะเราเลือกไม่ได้หรอกนะครับนะก็คนเรามันนานาจิตตังแต่ว่า ยังไงก็ตามยากที่คนที่จะเข้ามาทำลายน้องได้เพราะว่าน้องได้กระแสโดยธรรมชาติ น้องมี FC เป็นกำแพงปกป้องโดยธรรมชาตินะไม่ได้เสแสร้งไม่ได้แต่งตั้ง นี่แหละนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนังทองแดงกำแพงเหล็กเนี่ยคอยจะปกป้องน้องได้ นะไม่มีใครจะมาทำลายน้องได้แล้วก็ที่สำคัญตัวน้องเอง และทีมงานเองก็มองโลกในแง่บวกด้วย เป็นความสุขกับความสุขพวกเราสามารถที่จะ ติดตามได้เมื่อคืนเห็นบรรยากาศเลยเวทีใหญ่ นะเวทีใหญ่แล้วก็คนเยอะ นะภาคตะวันออกนี่นะน้องตีกินเชื่อเลยนะครับนะในช่วงปิดภาคเรียนเนี่ยนะ ทราบว่าน้องจะลงภาคใต้ดีช่วงประมาณวันที่เท่าไหร่ ประมาณวันที่21ประมาณเนี้ยนะครับปลายเดือนนี่แหละน้องจะลง นะก็มีโปรแกรมที่ทางโน้นก็เรารอดู ว่า FC แฟนเพลงที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยจะหนาแน่นขนาดไหนนะภาคตะวันออกเราเห็นแล้วครับ <laughs> งานวิ่งควายนี่เป็นงานใหญ่นะไม่ใช่ธรรมดา แล้วก็จังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นเมืองหลวงของภาคตะวันออกกันแล้วกันนะ นะครับที่นี่นะครับเหลือภาคเหนือ ภาคเหนือหรือภาคใต้นี่แหละครับวันที่21เนี่ยเรารอดูกัน นะผมจำไม่ได้หรอกคนแก่นะก็ต้องขอไปนะถ้าข้อมูลผิดพลาดถ้าใครจำได้ก็บอกด้วยกันแล้วกัน <laughs> นะครับด้วยความสุขบางทีเวลาเราอายุมากขึ้นมันอัลไซเมอร์นะ ต้องขออภัยนะถ้าข้อมูลอะไรที่มันไม่ตรงยังไงก็ช่วยบอกกันด้วยกันแล้วกัน นะสำหรับวันนี้ก็ฝากความสุขไว้แค่นี้แหละครับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจากที่เราเห็นภาพแล้วก็เรามองถึงอนาคต นะอยู่กับน้องต้นข้าวเนี่ยความสุขมากแล้วมันช่วยทำให้เราคลายครับ คลายเครียดนะกับบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นในรอบด้านนานาปัญหาในประเทศไทยเรา แต่ว่าก็มีน้องต้นข้าวนี่แหละครับช่วยให้พวกเราได้ผ่อนคลายมีความสุขนะครับมีความสุขไหมครับสำหรับท่าน นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับนะขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ท่านโหยหาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ